อ่ะลงมาลงมา ไปเดินไปนี่เดินไปนี่ เดินไปนู่นเดินไปนู่น ลงมาลงมาให้หมด กี่คนทั้งหมดอ่ะ เอาลงมาลงมามา เอาลงมา เดี๋ยวดูสิหมดยัง
เป็นตาล่าสุดอันนี้เป็นวันที่เขาเดินทางเข้ามา ลงมาหรอ อ๋อถ่ายเอกสารมา
ลุงน้อยมีทะเบียนให้ผมเลย
อ๋อที่ผู้หญิงคนนั้นเหรอครับ
มี ไปที่ทะเบียนสองคนนี่เล่มหนึ่ง ไปส่งให้เลยเดี๋ยวลุงน้อยอีกแล้ว
แต่ว่าคนนั้นก็ไม่มีคนนี้ก็ไม่มีเป็นสองคนในรถโดยสารส่วนใหญ่เขาจะมีตู้ข้างในบางทีก็จะอาจจะซุกซ่อนมาแล้วก็ต้องตรวจครับอ่านยังตรวจไม่เสร็จนะแล้วทางนี้ล่ะมีใบอะไร ไม่มีแล้วนี่อะไรเนี่ย
ขายปีหนึ่งแล้วนะ
ปี2023แล้วไม่มีต่อเลย เราก็จะตรวจเอกสารเดินทางเป็นชาวกัมพูชาปี25โอเคยังได้
ถือว่าถูกต้อง
นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นวันที่ได้รับอนุญาต 12 เดือนกรกฎาคมปี 2025 ก็คือปีหน้าวีซ่ายังไม่หมดอันนี้เลข5เนาะ โอเคยังไม่หมด ใช่ได้
แต่วัดแบบนี้นะ น้อยนะ เดี๋ยวนะ ตัวนาโมเราไปเป็ดนะสองสี่เสมอ24 นั่นตัวมือนะ เทพเนี่ย
25โอเค เรียบร้อยครับ หนึ่งในจำนวนที่เราจับเรื่องอยู่เกินอนุญาตวันนี้อยู่เกินมากถึง 1,618 วัน นอกนั้นก็จะลดหลั่นลงมาเป็น300กว่าวันแล้วก็50กว่าวันน้องชื่ออะไรครับ
ไม่ผมครับ
อยู่เกินนานจังเลย ตั้ง 1,600 กว่าวันแล้วบ้านอยู่จังหวัดไหนครับ
บ้านผมอยู่ชำลาบครับ
เข้ามาไม่ได้ใช้พาสปอร์ตใช่ไหม
ไม่ได้ใช้
เล่าให้ฟังหน่อย
เดินข้ามในนี่
เดินป่า
ครับผม
มากันกี่คนนะ
5 คน
คนละ 3,000 ใครพาเข้ามาคนไทยหรือคนกัมพูชา
ครับผม กัมพูชาด้วยคนไทยด้วย
เหรอ
ครับ
ทำไมรู้ว่าเป็นคนไทยล่ะ
คนไทยมันรอรับ
แล้วคนกัมพูชาพามา
คนกัมพูชาส่งมาครับ
กัมพูชามีกี่คนที่พามา
มาคนเดียวครับ
คนเดียวเป็นทหารไหมหรือเป็นชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านครับ
มีปืนมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
เขาพามาส่งฝั่งไทย
ครับ
มากลางคืนหรือกลางวัน
มาทั้งวัน
กลางวันเนี่ยเหรอ
ครับผม
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่เจอชาวบ้านเลยเหรอ
ไม่มี มันเดินมาแล้วก็ข้ามไอ้นี่มาแล้วก็
มีข้ามน้ำข้ามอะไรไหม
ข้ามน้ำแล้วก็มีรถล้อ
เสียคนละ 3,000แล้วพอมาแล้วเป็นยังไงทีนี้เอาไปส่งที่ทำงานเลยทำที่ไหน
ครับ ทำอยู่คลองสามครับ
คลองสามพอข้ามมาแล้วก็ไปที่เดียวกันไหมหรือแยกย้ายกัน
แยกกันครับก็ไปคนเดียว
คนยิกยักยิกยักมันเป็นอะไร ไม่ต้องเกาแล้วเขาให้วันละกี่บาทค่าแรง
ค่าแรงก็บางทีก็ได้400บางทีก็ได้500มัน
แล้วเถ้าแก่เขาไม่ไปต่อให้เหรอ
มันเขายังไม่เปิดต่อ
เดือนไปพันกว่าวัน
ผมมีธุระด่วนครับ
เอาแล้วทำไงมันมีความผิดอยู่ จะเอาแต่ธุระตัวเองได้ยังไง
พี่
พี่ก็มีธุระของพี่นะเนี่ยนี่ก็คือธุระของพี่เข้าใจไหมเนี่ยเขาให้อยู่7 วันทำไมถึงอยู่มาตั้ง2 เดือน
ได้เมียอยู่กรุงเทพเลยครับ
เขาไม่ให้กลับเหรอเขาดึงไว้เหรอ
ครับ
แล้วเมียล็อกคอไว้เลยไม่ให้กลับ
ครับ
อย่าไปกลัวทำไมหาใหม่ก็ได้โทรบอกเมียยังว่าถูกจับ
โทรแล้วครับไม่ครับ
ตัวนี้ มาทำอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยมา
โรงงานปักช่องทิพย์ปรีครับ
เจ้าของเขาชื่ออะไรรู้ไหม ที่ถามนี่อยากจะรู้ว่าไม่โกหกไง
พร
พรเทพ
ครับ
เขามีคนงานกัมพูชาเยอะเหรอ
มีเยอะอยู่ครับ
ไม่ถูกกฎหมายมีเยอะไหม
มันมีพาสปอร์ตนั่นแหละครับ
มีพาสปอร์ตเนี่ยของเราอยู่เกินนะ
เป็นวัน
วันละ
400ผม
แล้วคนขับรถส่งน้ำแข็งเนี่ยเป็นคนไทย
ทั้งหมดครับไม่ครับครับ
ทำไมไม่ให้ขับ
ไม่มีใบขับขี่ครับไม่ครับ
มีเบอร์โทรเขาไหมเบอร์เถ้าแก่
มีครับ
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้ด้วยนะครับวันนี้มีธุระจะไปไหนกันวันนี้
กลับบ้านครับ
กลับบ้าน
โฉนดดินครับ
เอาโฉนดดิน
ไปครับ
เขาให้รีบไปมีเยอะไหมที่ดินที่บ้าน
ไม่เยอะครับ
แต่ว่า
บ้านมี
เขาเป็นไว้ปลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ตอนนี้มาหาเงินไปปลูกบ้านนะ
ครับ
ไปให้เมียมาไป เหนียงพูดไทยได้ไหมครับ
จ้ะ
ได้บ้านอยู่จังหวัดอะไรกันนะ
อยู่ อุดมชัย
คนที่ไม่ถามหรอกคนนี้น่าจะเหมือนกันเพราะว่าเป็นผัวเมียกันเนาะ แต่โป้เลย มีลูกหรือยังเนี่ย
มีจ้ะ
กี่คน
คนเดียวจ้ะ
ตัวนี้เอาตะแคงนี้ เดี๋ยวให้ใครเลี้ยงเหรอครับลูก
แม่
แม่อายุมากอย่างแม่
แม่
เจ้าหน้าที่ standby คนละมุมเจ้าที่คนละมุม มี work permit เบื้องต้นนะถูกต้อง เสียก่อน แล้ว แยกกลุ่ม
เนี่ยโชว์ไว้โชว์นั่งไว้อย่างนี้
เอาไปนอนไปทางนู้นก่อน เวลาหรือยัง ดูทุกอย่างให้ครอบคลุม
90 day report นะ
และการแจ้งที่พักด้วย
เอา90 วันก่อน
Yes.
มานี่ยืนขึ้นเวลาตรวจยืนขึ้นมองหน้าพาสปอร์ตตรงหน้าไหมไม่ปรับ ทำงานที่ไหนตรงนายจ้างหรือเปล่า
แล้วมีพาสปอร์ตไหม
มีค่ะ
เอาแล้ว
ค่ะ
หมดอายุไปแล้ว แล้วนี่มาเนี่ยเสียคนหนึ่งเท่าไหร่
ร้อยอ่ะ18,000ค่ะ กลางค่ะจำไม่ได้
ถึงหมื่นไหม
หมื่นกว่าค่ะ
ฮะ แล้วเขายังถูกต้องตามกฎหมายไหม
ตอนนี้อายุหมดแล้วค่ะหนูกลับไป
ไม่ใช่ ถ้าเราไปทำพาสปอร์ตเสียหมื่นกว่าเหมือนกัน แต่เขา เนี่ยวันที่ 1เดี๋ยวเขาเปิดแล้วแต่มาเข้าอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย โอ้โห แล้วไปทำงานอะไรกันเนี่ยมากมายขนาดเนี้ย มีผู้หญิงล้วนๆเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันขนาดนี้เลย จะเอารถอะไรขึ้นกันวันเนี้ย หมดอย่างเนี้ยใครพูดไทยได้อีกเนี่ย มีอีกไหมมีมาอีกไหม มีอีก
ยังมีคนเข้าอีกเลย
ฮะ
เอามีไหมข้างบนต้องมีไหม
เนี่ยมีข้างบนมาอีกไหม ไม่มีพูดไทยได้ใช่ไหม ไม่มีแล้วชุดนี้ นี่มาพร้อมกันหมดเลยมั้ยเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลยยกทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ วันนี้ยกทั้งหมู่บ้านมาเลยป่ะเนี่ย แล้วมารวมกันยังไง มารวมกันยังไง นี่เป็นเพื่อนกันหมดเลยป่ะเป็นเพื่อนกันป่ะ โอ้โหตายกู เออ โอ้โหแล้วจะเอาข้าวไหนเลี้ยงวะ
ข้าวหมดเสือ
ไม่ได้กินข้าวกี่วันแล้วนะใครพูดไทยได้อีก ฮะ
3 วัน 4 วัน
3-4 วันแล้ว นี่เคยมาทำงานในไทยแล้ว เคยเข้าไทยไหม เคยมาแล้ว อยู่ที่ไหน นครปฐมโอ้ ชุดนี้พูดไทยได้หลายคนเว้ย เออรู้เรื่องหน่อย